สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับมารีวิวนะครับขายรถขุด1รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับเป็นขนาด 2.5 ตันนะครับยี่ห้อKOMATSUรุ่นนะครับ PC 25นะครับ-1นะครับหรือรุ่น7นะครับรูปแบบโฉมนะครับตัวนี้เป็น 2.5 ตันก็จริงนะครับแต่มีขนาดความโตนะครับเทียบชั้นกับพวกขนาด 30 เลยนะครับรายการนี้ครับเป็น1รายการนะครับที่บอกหนึ่งว่าสดสวยดูดีแน่นอนนะครับเพราะเนื่องจากชั่วโมงใช้งานมาเพียงแค่ 3,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับแต่ผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับชั่วโมงใช้งานผมมักจะไม่ค่อยเชื่อนะครับเรื่องของชั่วโมงนะครับเท่าไหร่นะครับเพราะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือผมจะวิเคราะห์วินิจฉัยนะครับคือเกี่ยวกับเรื่องตัวรถเรื่อง body เรื่ององค์ประกอบเรื่องเครื่องยนต์เรื่องปั๊มไฮดรอลิกเรื่องความสมบูรณ์ของตัวรถนะครับแล้วก็ดูผิวพรรณในบางส่วนบางจุด เพื่อให้มัน match กับชั่วโมงหรือเปล่านะครับว่าเพราะบางทีเนี่ยนะครับคือผมเคยเจอชั่วโมงมาหลากหลายนะครับหมื่นกว่าชั่วโมงก็เคยเจอนะครับ 3,000 2,000 ก็เคยเจอบางทีเนี่ยมันไม่ match กับตัวรถแต่รายการนี้ผมกล้ายืนยันได้ว่า match กับตัวรถแน่นอนนะครับเป็นชั่วโมงแท้ๆนะครับเนื่องจากว่าเครื่องยนต์นะครับดูใหม่อยู่เลยนะครับดูสวยอยู่เลยนะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่รถจะเพียงแค่ 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับเรื่องบูทเวอร์สลักตามจุดข้อต่อต่างก็มีความแน่นนะครับในที่ผมคำนวณไว้นะครับคิดว่าตัวนี้นะครับ3,000 กว่าชั่วโมงแน่ๆนะครับ นะครับรายการนี้นะครับสเปคทุกอย่างนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงนะครับดีเซลขนาด 3 สูบนะครับหัวฉีดระบบ direct นะครับเป็นรูปแบบนะครับรหัสโค้ดโลว่า 3D 84นะครับ 3D ย่อมาจากคำว่า 3 สูบนะครับ84นะครับย่อมาจากคำว่าปริมาตรของกระบอกสูบนะครับอันนี้ให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับส่วนเรื่องปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นปั๊มเฟืองนะครับโรตารี่3ตอนมีความคงทนมากๆนะครับสำหรับปั๊มตัวนี้อาจจะไม่ได้ไววูหวานะครับแต่ให้ความนะครับคือความอึดความทนทานแล้วก็อะไรถูกนะครับซึ่งไม่แพงด้วยนะครับปั๊มลูกหนึ่งสมัยนี้แค่ 20,000 กว่าบาทนะครับมีทั้งเชียงกงและของมือหนึ่งนะครับสำหรับนะครับคือรายการนี้นะครับเป็นรูปแบบ control นะครับเป็น control สั้นนะครับสั่งการโดยน้ำมันนะครับจอมอนิเตอร์นะครับเป็นกึ่งอนาล็อกนะครับแล้วก็ เรื่องของขนาดความโตนะครับของตัวรถนะครับคือฐานล่างนะครับคือกว้างอยู่ที่ประมาณ150เซนติเมตรนะครับส่วน วิธีในการเอื้อมนะครับหรือในการเอื้อมถึงนะครับคือมีความยาวนะครับประมาณ4เมตรเศษๆนะครับสำหรับช่วงแขนนะครับคือวัดมาจากบริเวณคอม้านะครับไปถึงบริเวณปลายบุ้งกี สำหรับรายการนี้นะครับมีขนาดเขาโค้งนะครับมีขนาดโครงสร้างเทียบชั้นกับพวกขนาด 30นะครับหรือขนาด 3 ตันเลยสามารถรับงานพวกขนาด 3 ตันหรือ 3 ตัน 5 ได้เลยนะครับสำหรับรายการนี้และราคานะครับที่ผมจะมานำเสนอนะครับในวันนี้นะครับเพียงแค่ 300,000นะครับ80,000 บาทนะครับแล้วก็รวมนะครับบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับและก็นะครับสำหรับรายการนี้นะครับจะมีของแถมนะครับให้อีกเพียบอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับน้ำมันเครื่องนะครับกรองอากาศนะครับฟันมุ้งกีกระบอกจาระบีชุดประแจซ่อมแซมนะครับแล้วก็จะมีคู่มือนะครับในการบำรุงรักษานะครับอย่างเช่นประมาณสักกี่ระยะเวลานะครับทุกๆกี่ระยะเวลาชั่วโมงนะครับควรจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับตรงจุดไหนตำแหน่งไหนครับเราจะมีคู่มือที่เราเตรียมไว้ให้นะครับหรือทำไว้ให้เลยนะครับสำหรับรายการนี้ใครซื้อไปนะครับไม่มีผิดหวังนะครับเพราะว่าเป็นรถหนึ่งรายการที่ผมสามารถพูดได้เลยนะครับว่าเป็นรถที่ซ่อมแซมง่ายนะครับเป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายช่างนะครับ เวลาซ่อมหรือเข้าถึงเนี่ยค่อนข้างง่ายไม่ปวดหัวเหมือนรถบางรุ่นนะครับสำหรับรายการนี้อารมณ์อะไรนะครับมีทั่วไปสามารถสั่งที่ร้านเราได้ หรือจะไปตลาดทั่วไปนะครับก็มีนะครับเพราะว่ารุ่น 7 เป็นรถที่อยู่ในเกณฑ์ที่แบบเป็นค่านิยมสูงอะไรทั่วไปนะครับทุกร้านแทบจะ spare นะครับทุกอย่างนะครับตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับสำหรับรายการนี้มีทุกอย่างนะครับอะไรท่านไม่ต้องกลัวนะครับและเป็นหนึ่งรายการนะครับที่ผมบอกได้ว่าคือใช้แบบคุ้มค่าเนาะนะครับเรื่องความอึดความทนทานนี่แทบจะยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับท่านใดสนใจนะครับในสินค้ารายการนี้ติดต่อมานะครับช่องทางผมนะครับทั้ง ID Line นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ YouTube Facebook เราพร้อมที่จะตอบให้ท่านเสมอ ท่านใดนะครับรถท่านมีปัญหานะครับหรือมีอาการอะไรนะครับที่อยากจะให้ผมนะครับคือช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นคำปรึกษาหรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือโดยที่ไม่มีสิ่ง ที่เราต้องการนะครับคือสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนะครับเราไม่ได้หวังคาดหวังอะไรทั้งสิ้น ถือว่าคิดซะว่าผมทำเพื่อส่วนรวมและสังคมนะครับสำหรับ FC นะครับผมทำเต็มที่นะครับสามารถปรึกษาให้ได้นะครับโดยที่ท่านนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อรถกับผมไม่จำเป็นที่ต้องอุดหนุนเรื่องอะไรจากผมก็ได้นะครับสามารถปรึกษาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงไอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ